เห็นแนวกินพุ่น
ห้าตังค์ไปเลยปะ
เอาปลาอันหยุมไปนี่
เอาเลยมีโอ้จะกินข้าวเหนียว
เออ เอา
อะไรแกงปลาทูสด อะไรนั่นเอาใส่ถุงมา
หมู
หมูเหรอเอาใส่ถุงมาเลยเอาถุงมาเลยจะจะแบ่ง
อืม
เออปลาดุกเธอล่ะ คนละครึ่ง
นอนทางไหนนอนนอน
เอายัง
นอนคือมีตังค์
ต้องขึ้นโน่นเด้อนี่เด้อ
มาเด้อมาเด้อ
เออนั่นน่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะ มาค่ะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะ
ไปสาย
ตอนโอ้ยแม่ต้มแม่ต้มเฮียห้อยหัก เอาหน่วยบักแตงหน่วยบักแตงบ่ทันก็เอาซ่อน
มามามา พี่มานั่งพี่
บางวันเนี่ยหาเขา
ไปไปว่างไปกินข้าว
นะข้างหลัง
หาเขา
แม่ก็ตั้งว่า
ใส่พี่เฟิร์น มาแม่ใส่ฟอลเลอร์
มา
ตังตังตังไม่ตังไม่ตัง
จะเลื่อนไหลสุดอยู่ว่าสั่น
ไปปล่อย
ถ้าแม่ตั้งไว้ล่ะ จะเห็นไหม
หน้ากล้องอยู่แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ปรับกล้องให้
แสบครับครับมาเส้นแสบครับเส้นแสบ
ชมบรรยากาศกันนะคะ อาจจะไม่ได้ไม่ได้อ่านเม้นต์นะ ทานข้าวอยู่เดี๋ยวทานข้าวเสร็จนะคะ เดี๋ยวจะมากลับมาอ่านเม้นต์ให้นะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ เอฟ ซี
นอนที่นั่นเลยจะไปไหน
เอาแต่ตำบักหุ่งเอาแต่ตำบักหุ่งมาแน่ เนี่ยแกงใส่บัว อืมอืมอืมบักซีดาลูกบักซีดา ขอปลากระเศษแน่ทั้งพุ่น
หนึ่งสองครับเด้อ
บ่เสียบเมืองต้นครับ
อื้อหือ
ครับต้นนี้ คำนี้จะก็เสียบ ทีเลย
แต่ละช่องไลฟ์สดกันรัวๆดูไม่ทันเลยค่ะ เอฟ ซี ว่า เอฟ ซี เบิ่งบ่ทัน
ไม่ครับไม่มานะครับ
ไม่ว่างครับ
ในก้อยเด้อในก้อยเนี่ยเขาก้อยที่แม่ อืมแม่จับเด้อ เอฟ ซี มันเอามาฝากว่ากดที่มึง อืมที่มึงไม่หยัง
พยาน
บ่ฮู้สิเอิ้นไปเอิ้นไทยบ่เป็น นะกินข้าวถุงอ่ะ อืม
เอาใส่เอาเอาลงบ่
แม่ให้มุกคนนะ
เอาแบ่งแบ่งแบ่ง
มาค่ะมาแซ่บหลาย <laughs> เบิ่งหมูดาวก็อยากเบิ่งเบิ่งกินข้าวก็อยากเบิ่งว่าหันไล่สองกล่องต้นกัน อันนี้เขากินจังซี่เลยติ ผักแค่ ขมบ่ อืมใช่มันไม่ กล่องเลย ดูดิ ดูท่าเขาอ่านเม้นต์ดิสุดยอดเลย
ส้มตำนี่ไม่ได้ใช้ครกนะโคเละโคเละคนเอาเลย
ขอบคุณ เอฟ ซี ห้าสิบเอ็ดท่านที่รับชมอยู่ตอนนี้นะคะ ไล่ช่องไหนนี่ ช่องน้อย พ่อไล่ช่องใหญ่นะ ดูสามช่องพร้อมกันเลยค่ะ เพิ่มอีกช่องแล้วนะคะพ่ออุ๊ดกำลังตั้งกล้องอยู่ อุ้ยตกใจ บัว ไอ้ดาวลงงุ้มหอยไม่ต้ม อืม หายานเรื่องรักมันวะ อืม แซ่บหลายค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บ ส้มตำก้อยงัว ลาบงัวขัวไก่มาเมิด เจ้าของหน้ากลับมาตกใจเนาะไผมาเกี่ยวเขาไว้ให้พี่น้อง เจ้าของหน้ามาตื่นเลยผู้ใดมาเกี่ยวเขาไว้ให้เนาะสิว่า
ปัจจุบันตีไอ้พวกตีไอ้พวก
เขาคือภาษีให้พร้อมเนี่ย
แข็งก็บ้าง
บรรยากาศตำบักหุ่งก็บ่ได้ใส่ครกเด้อพี่น้อง ตำส้มตำก็ใช้แบบสูตรที่แบบว่าผสมผสานกันเอาเลย แซ่บคือเก่า
เหมือนมันยังไม่แสบ
แม่แม่ไม่ต้องกินข้าวหรอกแม่อ่านเม้นต์แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ไปเรื่อยเลยเดี๋ยวแม่พ่อเดี๋ยวพ่อจะกินแทน
ไปเขาตำพุ่น
เดี๋ยวพ่อจะกินแทน อยากกินน้ำปมหลายไอ เอฟ ซี เนี่ยนั่น อยู่ไปอยู่กันไปกินข้าวอ่างนาเพิ่น
พอปีใหม่กับแม่ปีใหม่บ่ได้ทายน้ำหมูเลยกินกับ
ฮะ
เปล่ากิน
เอากิน ไม่
ปากใหญ่ด้านหมู
ผู้สาวคือบ่นั่งใกล้ผู้บ่าวเนี่ยนี่นั่งใกล้ลูกเคยข่อยในเตียง
พอมึงได้ปิดกาน้ำบ่โอ้ได้ปิดกาน้ำ ได้ปิดน้ำบ่
มากินข้าวน้ำกัน
ยำพักกันลืมปิดอีก
มันไปไหน
อืม
ตอนคุณครูจะสนใจเลย
นี่เขาอยู่บอกเองว่ะ
ทำเนี่ย
แต่บ่พี่น้องนี่หลายคน
อ่ามีตังค์ อีมีตังค์ไม่กินข้าวน้ำจะได้
มีตังถอยถอย หนาว
เดี๋ยวขอ
ไปลงเล่นน้ำ สองรอบสามรอบ
เอฟซีว่ายังไม่ยังบ่เป็นตาอึดตาอยากแต่มีตังค์มานี่แหม
แกละใจบ่มีก็มายืมเด้อค่ะบ้าน มีแล้วบ้านมีตัง กล่องมันหาตะข่อยว่าเขาเมีย กล่องจอแต่นี่ บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่กล้ากินจะขาย
เพราะว่าเพราะช่วงนี้บ่เว้าน้ำหมูครับ
มารวยรวยแล้วก็เลยตายว่า
เออ มารวยรวยแล้วกันแล้วจ่าย
เสือประมาทติไม่ได้โทษ ฮะ เสือประมาทติ เดี๋ยวโทรหาเสือบ่
เสือบ่มาบอกค่ะ เอฟ ซี
ค่อยได้
ได้บอกน้องเสือให้ไหมน้องเสือได้ไลฟ์สดอยู่ไหมคะตอนนี้ บอกน้องเสือมากินข้าวเด้อ
ฮะมันเป็นลูกสาว
แซ่บบ่เฟิร์น
มันเป็นลูกชายคนรักนี้ไป
เอฟซีถามแซ่บบ่
ฮะแม่ลูกชายคนรักนี้ไปหาผู้สาว
แต่บ่
อ๋อเสือบอกไม่มีคนเฝ้าช้าง เอ้าเดี๋ยวควนเจียวไปใส่บ่า
เดี๋ยวเพิ่นไปทาง
ควนเจียวไปตัดหญ้าบ่
เราเรียนที่รถไปตัดหญ้า
ว่าอุ้ยอามีตังค์เนี่ยอีมีตังค์ไหมล่ะอุ้ย
เพิ่นนอนเบียดผู้เลื่อนอยู่กลางที่สัน
ไหน
มีส่วนร่วม
แล้วข้าวเหนียว
อ่าต้องค่อยค่อย
อีหลังทุกของไม่พ้นเลย
ไม่มือป้า ยังมือ
อุ้ยเป็นตาแซ่บแต่ข้าหมกหน่อไม้
ว่ากินค่อยได้เลย กินน้องนะครับ
เออจังซั่นละ
อยู่ในหลุมมันละ
มากินข้าวก่อน
โอ้นั่นดิ โอ้มากินน้ำกันกินแล้วยัดผาเนี่ยประกันไปหาหอยงุมหาปูหาปลาพุ่น
ผู้ใดล่ะสิไปงุ่ม
การกันนี่ นั่นก็ว่าแต่น้ำหนักหลายน้ำหนักหลาย
โอ้ราราคาราคาตัวผมมันแพงนะครับผม
ถ้าตัวผมมันแพง
อืมค่าตัวแพงครับ
อะไร
ฮะ
ตก
เสียงกระดิ่งที่ยัง
แม่งพดะ เสียง
บ่มี
พี่ว่ามันไปคนละเดือนละสิ ขอยาดาวไปคนละเดือน รอดท้องเลยได้ดูดนุ่มเขาคนเลยกัดนุ่มเขาคนเลย
มามาค่ะพี่น้องอาจจะเนี่ยไม่ค่อยให้คนหนึ่ง
ไหนน้ำปลาไหมไม่น้ำปลา
อืม
เฮียนนี่ไหม
ฮะอ่านเม้นต์ค่ะ อ่านเม้นต์ อ่านเม้นต์อยู่นะคะ กลัว เอฟ ซี น้อยใจไม่เข้ามาดู
ไม่น้ำนี่แม่
คุณเด็กคุณเพิ่นกะทิ
เออเห็นบ่อ้วนมันไม่น้ำได้บ่ เดี๋ยวไปก่อนพี่ฟองเว้ย พี่น้องหมาเจ้าไหมล่ะ ตายกูเอ้ย
แม่แม่ว่อนจะกินหลายหลายเด้อเพราะว่า หุ่นสิบ่งาม
บ่ตั้งแต่มีเอฟซีเขามานี่เรียกข่อยลืมข่อย
อวบระยะสุดท้าย
ข่อยหัวจิไรปานนี้ข่อยเบาเด้อ
แม่นบ่ล่ะ
เขาจิติดก็เด้อแม่ว่านะ
ตรงที่นี่
อร่อยค่ะ อร่อยมาเด้อมาเด้อ
เจ้าของหน้าก็มาตัวไผตัวมันเด้อ ฮะ
เอาลูกกูเตรียมก่อน
เจ้าของหน้าก็มาตัวไผตัวมันเลย มันแล้วเราเอาไปแล้วเอาไป
ทำไมคุณชอบพูดหาเรื่องจังเลย เรื่องที่มันไม่เกิดคุณอย่าเพิ่งพูดถึงมันสิ
เด็กอยู่ค่ะทุกคน
แต่เราเอาห้อยละหาร้อยถ้ารับจ้างเกี่ยวเขาเลย
เต้ของคุณบ่ล่ะ ประเทศแก่พี่น้อง
อืมนั่นก่อน
น้ำพริกอ่อง
เออน้ำพริกอ่องนี่ละอันเอฟซีมาให้โอ้แซ่บดีเลย
แอบตีก็ท่านที่
อืม ว่า เราเห็นได้กินลูกตรงอย่างดีเลย ตามหาพ่อดาวแล้วก่อน พ่อดาวอยู่พี่เด้อชมเลยสดอยู่ พ่อดาวอยู่ตรงข้าม ไปกับเมื่อคุณเขาไปอยู่หายไปเลย
อ่าเดี๋ยวมึงสาวก่อน มาเกี่ยวกับผมก็
อืมอยู่ที่ภาพบ้านบ้านนี่ไม่เห็นพ่อพ่อดาวไม่ดาวหรอก ไม่ได้ดาวหรอกมัน
ตั้งช่องไว้นี่แล้วเนาะ แม่นอนกินให้เบิ่ง
อืม
พอเริ่มในล่วงยุติ สุดยอด
อยู่ต้นหลานมาเล่นหน้าเล่นหลังเลยก็เฮ็ดหยังกับบ่ถือ
เจ้าบ่ไปติลุงพะนะ เจ้าบ่ไปน้ำน้ำข่อยติลุงพะนะ
ก็กันหน้าตาจิลืออยู่
เจ้าเจ้าเจ้าที่ภาษาคนที่เราหยาเนาะ เจ้าที่ภาษา
มันเฮ็ดหยังบ่ถือเลยเลย มันเฮ็ดหยังบ่ถือเลย
อืมก็คือเฮาอะเฒ่าตอนดาวเป็นเฮาก็เฮ็ดหยังบ่ถูกคือกัน
บ่รู้ว่าจะเฮ็ดจังได
อืมแม่น
เออ
บ่ทันเคย
รับบ่เออบัดนี้บัดนี้ประกาศตัดสินใจไงคุณประกาศตัดสินใจ คือเลยคือมันคือเฮาเนาะ เออ เออ
ของเฟิร์น เอฟซีบอกว่าหัวป๋าเหลือปล่อยลงให้หน้าเด้อมันได้เป็นป๋าต่อ
โอ้เคยกูว่าตั้งสิออกแล้วเว้ยไปจากไอ้พ่อเฒ่าจังไว้เลยฮะ
ไปกินน้ำไปกินน้ำพักครึ่งพักครึ่ง
กินน้ำ
ต้องไปพักครึ่ง
มันใหญ่วะ
เอา
มันลูกอูดกักเลย
มันเสียบมันเสียบเนาะ
แม่เขาโอด
แต่เสียบ
อืม
กินหยังก็อยากให้พ่อเฒ่าได้ไหม โอ้
กินสองจานแล้วนี่
ใส่ซ้อนนะ
นั่งดีนั่งดี
หงายหลัง
เอาเลยเอาเลยกินให้เต็มที่กินให้หมดแนวกินห่อมานั่น
ค่ะ แต่ม่วนจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง
อืมยับดูได้ตดได้
เขาหลายๆคน
เดี๋ยวเราไปหาปลาก่อนเด้อ
ปลาเสือบ่มากินตำบักหุ่งน้ำจ้อย ไปสวีททางไหนบูว่าซั่น
นี่ก็พูดหลายตัว
ถามว่าพอสิมกินข้าวแซ่บบ่โอ้ก็สิกินแซ่บเนาะบ่เว้าบ่จาน
เบิ่งทานนางแม่ขุนจนหันหลังใส่กันกินเขาก็ได้
เอาแต่จานเดียวเจ้า
ต้องตีละขวบเลยล่ะแต่มาถึง
เพิ่นมาเบียดเนาะเพิ่นมาเบียด
ขาดกันบ่ได้ มีคนหนึงเห็นคนหนึงครับ
หักกันแน่เบิ่งทานนางกินเขาเด้อพี่น้อง
ต้องหักบ่เคยปานี่ไป ย่ำให้ก็ให้ไปจ่าตัง แม่นบ่
พอแล้วว่าย่ำหายก็หายเป็นตะตั้ง ยังมีการถามเขาว่าแมนบอกเขาสะกิดค่อยๆตกน้ำตัวมาสิ
เป็นว่าพ่อดาเป็นบ้านอยู่ป้ากันคนคนลูกคนเต่าทุกคนสร้างคนมาแล่นที่รถแล่นหนาแล่นหลัง
เอายิ้มแล้วนะครับอาหารว่าง
จานเปล่า อาหารว่างจานเปล่าตัว
ปีกปี
เขาว่ามันเขาเล่าเลย
เขาอันนั่นเขาที่เฉียวเขาช่วย
ไม่ถ้าถ้าเข้าอีสานน่ะแถวขอนแก่นแถวเมืองพลน่ะ
มันอ่อน
มันจะนิ่มไง มันไม่แข็ง
อันนี้เขาต้วยมันก็เลยแข็ง
กระดูกมันก็
ข้างเขาว่า
คำใดก็เป็นปลาคำนั้น
โอ้ยยันมืดเนาะ เออยันมืดจะกินของข่อยเด้อมันแบ่งครึ่งกัน ข่อยยันมืด หนักมั่วเนาะ ก้อยหาก้อยซีก้อยหา
อืมกินหมูบ่ได้
เอากลางไหมกู
ไม่แม่ลูกสาวนอนเป็น
เป็นมาที่แรกมันประเป็นประกันหาวปวดป้าปวดป้าบริยุทธ์ไปมัน
ก็เม็ดแต่
มันบ่มีรถบ่ได้มาเลยมามามาเลย
ไม่ได้
กินแล้วไปหาปูหาปลาจะมาหานอนอยู่ โอ้
ลูกผู้ใดล่ะ
เราไปยังเรื่องโคราช
ไหลลงน้ำซะเนาะยับ
อีหมดเลย
ลูกกัน สาวเจ้าไปขึ้นรถเข็นนั่นในบิ๊กซี่เขานั่นโอ้รถตัด
ถ่ายรูป
โอ้ยรถเข็นก็เกิดสิหัก
นี่ละลูกลูกนี่บ่ที่เสียมลูกพ่อกอดกันยังเป็น
เป็นสายส่งนั่นล่ะ
บ่ได้ขึ้นแล้วลงบ่ได้บ่ได้ว่าจะอยู่ถิ่มไว้อยู่พุ่น
ฟังได้สิฟังนะลูกกอดกันยังเป็น
เมนบ่ก่อนกันยำเย็นก็สิได้สีนี่เนาะ สีพัวบ่สีแดง
อ่าเฮ้ย จะได้ไปหลอดไลฟ์ต่อ แล้วไปเป็น
เอาแล้วรักก็ได้เล่นน้ำอยู่แท้
นี่ก็น้ำอยู่ผมผมเหนือดี
เออ
ทั้งน้ำมันมุ่งแม่น
มันจะน่ากินแซ่บพอหรือครับ ทักษะไม่เลย
คือว่ารู้แล้ววะ
เดี๋ยวขออนุญาตจบไลฟ์สดก่อนนะคะ เดี๋ยวทาน เดี๋ยวจะได้ไปไลฟ์น้องดาวให้ดูนะคะ
เออปวดดัก
ค่ะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมขอบคุณ เอฟ ซี สองร้อยเก้าสิบสอง ท่านนะคะ ที่รับชมอยู่ตอนนี้ขอบคุณค่ะ
สองร้อย
ยอดครับ